ค่ะ อันดับต่อไปกิจกรรมที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ Ultrasonic กับ NodeMCU นะคะ ซึ่งในอุปกรณ์ตัวนี้ Ultrasonic เนี่ย จากที่นักเรียนเข้าใจมาจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ขานะคะ 4 ขา pin ขาแรกค่ะคือขา trig นะคะ ตามในโค้ดเนี่ยครูเชื่อมต่อไว้ที่ขา D1 นะคะ ขา Echo อยู่ที่ D2 แล้วก็ VCC ให้ใช้ไฟ 3V3 3 โวลต์ แต่วันนี้ค่ะคุณครูขอเปลี่ยนเป็น 5 โวลต์นะคะ แล้วก็ขา ground ก็คือเสียบไปที่ตัว G ขา ground นะคะ อันดับต่อไปเดี๋ยวครูจะพาไปดูว่าในการเขียนโค้ดคำสั่งแล้วเนี่ยก็จะมีบรรทัดอยู่ทั้งหมด 19 บรรทัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานผ่านหน้า Serial Monitor กันก่อนนะคะ ณ ตอนนี้ค่ะระยะทาง distance คือระยะทางที่วัดได้ก็คือ0เซนติเมตร แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เรามีการนะคะ ตอนนี้ครูเอานิ้วเนี่ยไปบังไว้ที่หน้า Ultrasonic ก็จะเห็นว่าตัวเลขค่าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ก็คือมีวัตถุเข้ามา วัดระยะได้กี่เซนอยู่บนหน้าจอนะคะตามนี้ ค่ะสำหรับในเรื่องของการเขียนโค้ดคำสั่งนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องไปที่เมนูของการติดตั้ง ไฟล์ที่มีชื่อว่า NewPing ก่อนนะคะ ก็คือการไปที่เมนู Sketch ค่ะ จากนั้นเลือก Include Library นะคะ แล้วก็ไปที่ Manage นะคะ Library รอโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นเมื่อโปรแกรม ติดตั้งขึ้นมาได้แล้วให้ search คำว่า NewPing นะคะ บนหน้าต่างของการ include อันนี้คุณครู search ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ NewPing ค่ะ ถ้าในกรณีของใครที่ยังไม่มีการติดตั้ง library ที่ชื่อว่า NewPing จะมีคำว่า install อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ในกรณีของครูวันนี้ครูได้ทำการ insert ติดตั้ง NewPing เรียบร้อยแล้ว จะมีคำว่า install นะคะ ก็คือการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเพิ่มเติมก็คือการหาโค้ดมาใส่ในโปรแกรมเพื่อทำการอัปโหลดเข้าไปนะคะ ซึ่งวิธีการหาโค้ดนักเรียนก็สามารถเข้าไปที่ ChatGPT ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับในขั้นตอนของการขอโค้ดคำสั่งจาก ChatGPT นะคะ ก็นักเรียนสามารถใช้ คำค้นว่าขอโค้ดคำสั่งต่อ Ultrasonic กับ NodeMCU นะคะ แล้วก็คุณครูได้ชุดคำสั่งนี้ มานะคะ ก็จะเป็นการปรากฏตั้งค่าของตัว trig อยู่ที่ขา D7 Echo อยู่ที่ขา D6 แล้วก็ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ 200 นะคะ ตั้งประกาศค่าตัวแปร แล้วก็มีการใช้ NewPing จากตัวแปร 3 ตัวนี้นะคะ ในฟังก์ชันของ void setup ก็จะมีการกำหนดค่าของตัว serial.begin 9600 แล้วก็มีการเซตข้อความปรากฏหน้าจอว่า start measuring นะคะ ส่วนในฟังก์ชันก็จะมีการวัดค่าระยะไปเรื่อยๆ คุณครูขอคัดลอกโค้ดชุดนี้ แล้วก็ไปวางไว้ในตัวโปรแกรม Arduino IDE นะคะ จากนั้นก็ให้ทำการอัปโหลดโค้ดลงไปในบอร์ด ซึ่งถ้าหากกรณีนี้ที่ใครยังไม่ได้ทำการเซฟก็ให้ทำการเซฟก่อนนะคะ เมื่อเราทำการอัปโหลดโค้ดไปแล้วก็รอสักครู่จนกระทั่ง ไฟล์เนี่ยครบ 100% นะคะ สังเกตตัวเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ตัดมาค่ะ ตอนนี้ครบ 100% แล้วขึ้นหน้าต่างว่า Done Uploading ก็คืออัปโหลดโค้ดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถทดสอบผลลัพธ์โดยการไปที่ Tool แล้วก็เลือก Serial Monitor นะคะ ปรากฏในหน้าจอของ Serial Monitor เนี่ย ก็จะเห็นว่าระยะทางปรากฏขึ้นมาแล้วว่าระยะของตัวUltrasonic ที่ห่างจากวัตถุเนี่ยได้ค่ากี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลองสามารถเอา มือนะคะไปบังดู กับตัว Ultrasonic มันก็จะปรากฏตัวเลขค่าตัวเลขขึ้นมานะคะ ถ้าในกรณีนี้ของใครปรากฏค่าตัวเลขแสดงว่า Ultrasonic ในกรณีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าของใครปรากฏตัวเลขขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แสดงว่าUltrasonic ของเรายังสามารถทำงานได้ดีอยู่นะคะ แต่ถ้าหากของใครไม่ปรากฏตัวเลขเป็น0เซนติเมตรก็อาจจะต้องไปเช็คการเชื่อมต่อของขา Trig ขา Echo ขา VCC แล้วก็ขา GND ค่ะ ground นะคะให้ถูกต้องสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ นักเรียนทดสอบการทำงานดูนะคะ สวัสดีค่ะ